เอาเล็บขวด
ครับ สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันอยู่หน้าเรือนแพนด้าครับ
เล็บขวดเล็บขวด
ลกบักถั่วดินหมองปลูกไว้นั่นล่ะ
เล็บขวด
ลกถั่วดินครับ
เอาเล็บขวดเอาเล็บขวดนี่ขวดออก
น้อยๆอย่างเดียวครับบักถั่วดิน
เป็นหมากดก ดกมาดะ
กับแพนด้าพามาลกถั่วดินครับมื้อนี้
นี่
เนี่ยมึงเงาน่ะแน่ครับ
น่าได้
เงานี่มึง มึงมันสิขาดแน่โอ้ยหมากะลกพ่อหมาบัดนี้เอ้า
เด้อคุณ นะมึงมาแม่มกับลกซอย
ลกมา
หน่วยงามดีครับ
รถไฟค่ะ
ปลูกธรรมศาสตร์บ่ได้ใส่อีหยัง ใครอยู่มันเป็นหัวให้เฮากินอยู่เนาะ
เดี๋ยวสิลกต้นนี้ ต้นใหญ่ๆงามๆนี่ครับ
เอาไว้โดนมันสิออกงอก
ลกถั่วดินนำกันครับ
อ่ะพาไปให้พ้นมัน
แม่มกับลกบ่
ตีนนานาอย่าเหยียบไว้ไหมล่ะ อ้าว ไปน้ำบ่อแห้งเลย เอาก็มาไปน้ำบ่อแห้งพูดขับพูดไป
อ่ะ
รู้สนใจเติมที่ไหน
ก็ได้แล้วครับถั่วดินลกมาแต่ว่าลกทันเบิดอยู่ยังอีก เติบหนึ่งครับดินมันแก่น
ขายตัวละ2 บาท
ตักออกตักออก
สิไปตากแห้งอยู่ครับสิไปตากอยู่เรือนอยู่ ถ้าเบิ่งยายพ้น สาวไหมครับวันนี้ แพนด้าถ้าตักดักแด้บ่
จะบอกกล่องละ10 บาท
ตักขายกล่องละ10
อ่ะ
บาท
มาออกให้ไหมยัง
เริ่มเป็นแล้วบ่แม่บัดนี้
ว่าหันกูก็เฮียนเนาะเฮียนเลี้ยงสองเทีย จังสาวเป็นนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
มาตักออกตักออกมันอันนั้นมันขึ้นมา
นี่
หลายแล้วเด้มันได้หลายแล้วมันเบิดไปเครื่องดงละ ดักแดน
สองรอบแล้วบัดนี้
จากขายแพงบ่
จัง
ตัวละ2 บาท
นี่ครับงามดี
อยากขายกล่องละ10 บาท นี่มาซื้อบอกกล่องละ10 บาทหาตัว
อันนี้รอบสองครับอันนี้ ทางบ่ได้ถ่ายตอนเลี้ยงให้เบิ่งครับ ยังคือเขาซ้อนกันแท้อันนี้
อันโตกัน
ซื้อบ่ซื้อบ่
เอิ้นเพิ่นมากินดักแด้นำเด้อ
ติดตั้งแต่ด้วยจ้า
ได้หลายเอาเด้ดักแด้ เฮ็ดแต่เช้าพู้นเนาะ
ต้มหน่อไม้นำครับ ต้มฮอดหน่อไม้นำ ใส่เดี๋ยวนี้ สิบ่ได้ไปแกะออกอีกบ่คั่นน่ะ สิบ่ได้ไปแกะออกอีกบ่
กล่องละ10 บาท อันนี้ยังบ่เฮ็ด
กล่องละ10 บาท
บ่ได้แกะดอก สิเอา
ตัวละ 2 บาท
ตัวมันหล่อนออก มันอันนั้น โจมลงในหม้อ
ใช่ นี่เด้ มันจมลงแหมพุ่น
จมลงเบิด
จมลงในหม้อ เด้
นี่ตัวนึง
มันให้หยัง
บ่แม่นใกล้สิได้เอาควายลงมาแล้วครับ แม่นใกล้สิได้เอาควายลงมา เดือนใด
ของจ่อยเขาอัน
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
แล้ว
เกี่ยวข้าวแล้วครับ
เอาจักเป็นหยังดอกสองมื้อมานี่ เป็นเว้าว่าเป็นจังไดดอก
เอาไปว่า
เว้าให้บ่คือ
ว่าผิดเว้าถูก คือว่าไข้มานี่
ให้พ่นไข้ครับแล้วว่า
ว่าเสือไข้
แต่สี่มื้อแล้ว
เออ ตื่นเช้านั่นแหละ ตื่นเช้ามายังดาวแหบ
มื้อนี้ลุกได้เลย เป็นย่านนั้น
โอ้ย อันนี้แซ่บครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าห่างไปโดน
ลุกได้ก็เลยสาวหลอกมานี่ล่ะ คู่มื้อนอนบ่ได้ นอนอยู่บ้าน
นอนบ่ได้
ครับ มันหนักไปซิมบ่
นี่หยัง เจ็บแหละตัวหนึ่ง
หนักบ่
มันเด้
มันดี
จางซื่อๆอยู่ น้ำมันซื่อๆ
เออ เพิ่นตีกลองแรงแหละครับ มันศีลเนาะ เนาะ
มื้อนี้วันศีล
ศีลใหญ่ครับ
ศีลน้อย
ศีลใหญ่เด้อมื้อนี้
บ่แม่น ศีลน้อยค่ะ ศีลใหญ่วางเพิ่นออกพรรษาน่ะ
กับวันศีลใหญ่นะ วันพระครับ
บักถั่วดินปลูกเล่นๆ ว่ามันสิบ่ได้กิน มันได้กินปุ๊บเดียว ได้ฮอดแนวพร้อม
แม่นครับ ครับ มาเด้อ
หลานเอามาให้หม้อต้มหนึ่ง
มากินอย่างเดียว มากิน
ครับ
เอิ้นมากินนำแน่
ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ร่วมกันจบ มันก็ดินได้จ้าบ้าง
นะกินมาก็เล่นแล้วจ้า อ้าว
ไป ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ร่วมกันจนจบ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ มื้อหน้าพ้อกันมื้อหน้าจ้า
พ้อกันมื้อหน้าจ้า จ้า
โอ้ย